หนึ่งครั้งนะครับ1,000 วอนนะครับ อ้าวหยอดเลย จะดูดเงินเข้าไปแล้วครับนี่เป็นตู้
แล้วไงวะเราต้องทำอะไรเนี่ย กดใช่ไหมเฮ้ยมันมี19 วิ
ใช่ครับ
เฮ้ยเราต้องอะไรอ่ะ
นี่ไงเครื่อง
ไม่แล้วคุมยังไงอ่ะ
ควบคุม up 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 ขึ้น up ขึ้นแล้วสอย
เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยววะแกไปกดต่อยก่อนทำไมอ่ะ
เอ้าเฮ้ยมันไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
สวยแล้วสิ
เหลือ25 วิเราต้องขึ้นก่อนต้องขึ้น
แพ้แล้วครับหมดแล้วครับ1,000 วอน
โอ้ย โอ้เข้าใจแล้ว
อ๋อ
กูจะเข้าใจ ก็คือต้องอัพก่อนถูกไหมแล้วเราจะหยุดชั้นไหนเราก็หยุดเปาะ
อ๋อ อัพได้ทีเดียว
ถ้าเกิดเราจะแทงเราต้องกดนี่ เมื่อกี้เราดันไปกดแทงตกใจไง
อ๋อ
คือไปทางนี้คือแทง
อ๋อโอเคเข้าใจละอันนี้คือแทงอันนี้คือกดสูงขึ้น
แล้วก็ให้ แต่ประเด็นคือทำให้มันร่วงลงตรงนี้ป่ะ
ใช่ ใช่นะ แล้วของก็จะออกมา
นี่มันต้อง ก็คือกลิ้งไป
ครับหมดไปแล้วครับ1,000 วอนของนี้ได้ในตู้นี้ก็ อดนะครับ เดี๋ยวต้องลองใหม่นะครับลองใหม่
โง่มากเลย
เป็นตู้กดของเล่นนะครับ ที่เกาหลี
ต้องทำการบ้าน เออที่เนี่ย